ว่าจะถอดดูแล้ว ลองออกแล้วมันรันได้หรือเปล่า
น้ำเต็มท่อนะครับ ปั๊มน้ำโซล่าเซลล์ สามแรง สามเฟส ท่อ สาม นิ้ว แผงซันเทค สิบแปด แผง สองร้อยแปดสิบห้า วัตต์ เวลานี้ กำลังจะบ่ายสอง แดดไม่มีนะครับ เมฆเต็มเลย แต่ปั๊มน้ำทำงานน้ำเต็มท่อปกติ ตั้งชื่อให้ว่า น้องขยันนะครับ น้องขยันกลางวัน
balance แล้วนี่
ฝนตก แดดอ่อน เมฆเยอะ ขอให้มีแสงนะครับ ทำงานหมดเลย สูบน้ำผิว ชันขึ้นมาแบบนี้ ดูขนาดน้ำเต็มท่อ สบายหมด สนใจชุดแบบนี้นะครับ สำหรับงานเกษตร ตรงนี้ในพื้นที่ สิบหก ไร่ ณ ชุมพร โทรมาเลยนะครับ ศูนย์ แปด หก สี่ หก สี่ สอง หนึ่ง สี่ เก้า เดี๋ยวเราจัดให้